อ่าสุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ วันนี้เขามาเบิ่งช่วงล่างไม่ จิกาเขา เรียบร้อย ตอนนี้อยู่บ้านครับ เข้ามาบ้านพี่น้อง <laughs> งานจอบประดานก็เพิ่งเข้ามาบ้านของวานนี่ครับ วันนี้มาดูช่วงล่าง เป็น แซด เอ็ม ครับ แซด เอ็ม เบรกแข้งครับ เปลี่ยนมาใส่ ช่วงล่างของฟูโซ แทนบูกี้ฟูโซครับ ว่าได้เปลี่ยนอย่างแน่โอ้หลายแนวครับ <laughs> หนึ่งหูลูกหมากตัวบนครับ หูลูกหมากตัวบน ได้เจาะใหม่ เจาะคัสซีใหม่ สอง สองหูลูกหมากตัวล่างครับ อ่ะ สองแหนบก็ได้เสริมครับเพราะว่า แซด เอ็ม ตัวนี้ กว้างกว่า สองแหนบนี่ก็ได้เสริม บ่สองแหนบได้เสริม หูลูกหมากตัวล่างต้องได้ขยับเข้าอีกครับ เพราะว่าแท่นโบกี้ของฟูโซ มันแคบกว่าอ่ะ แซด เอ็ม ครับแปลงครับแปลงครับ <laughs> แปลง รถคันนี้มีสามสัญชาติครับพี่น้อง เท้ากลางกับบ่สั้นบ่หยังนะครับปกติ มาไล่กันเบิ่งว่ามีอีหยังแหน่ <laughs> คัดซี คัดซีเป็นฟูโซครับพี่น้อง คัดซีฟูโซ คันหน้าฟูโซ เครื่อง หก เอช เค หนึ่ง อีซูซุ หัว หัวเป็น อีซูซุกิก้า ช่วงล่างหลัง แซด เอ็ม ฮิโน <laughs> สามอย่างอยู่ในคันเดียวครับ สามอย่างอยู่ในคันเดียว แล้วก็ เขาก็ลากพ่วงครับปกติ อันนี้สิได้เปลี่ยน เปลี่ยนหม้อลมเบรก ลูกนี้พี่น้อง นี่ลูกนี้ มัน มันฝืด มันหัวสิได้เปลี่ยนหรอครับ เปลี่ยนหม้อลมเบรกนี่ครับ ขยับเข่าครับ ขยับเข่าไปหลายเติบเลยครับ ปลาหูลูกหมากว่าตรง ของเก่ามันอยู่ ของเก่ามันอยู่พี่ครับ พี่ ห้อยเก่ามัน อันนี้เขาได้ขยับเข่าครับ ทั้งสองฝั่งครับ ตัวตัวหนาคือกันครับทั้งสองฝั่งนี่ขยับเข่าทั้งสอง อ่า มันนี้เขาก็เป็นเบรกแห่งทั้งหมดทั้งคันแหละครับ แล้วก็ชุดถังลม ชุดจิฟฟี่เอาออกเอ้ยชุดไอ้ หม้อลมเบรกเอาออกหมดเป็นเบรกแห่งล้วนครับ ตัวลูกเขากะ ท่านได้โมดิฟายไหม <laughs> ใส่ยังสีไปก่อนมื้อนี้เพิ่งไปต่อพรบทะเบียนมา ผ่านแล้วครับพี่น้อง คอยยังชั่ว มื้อนี้เปลี่ยนไรอัจฉริยะ ไปเนี่ย เดี๋ยวก็ออกลุยงานครับหลังสงกรานต์ ภูหลวง ภูหลวง อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยครับ รถก็ไม่ได้ล่างเข้าบ้าน มองออกหรอก ธุรกิจอยู่บ้าน <laughs> รถเกี่ยวกับสอมไม่ได้แล้วครับพี่น้อง อะไรซื้อมาครบแล้วเหลือแต่ประกอบเขาก็ แล้วแล้วเหลือแต่ตะแกรง แกงเขา บ่มีหม่องจอด ยัดไว้ซะก่อน รถไถมื้อนี้ออกทำงานครับเดี๋ยวสิไป รีวิวให้เบิ่งอยู่พี่น้อง เอ็ม หกสองสี่ศูนย์เขาก็ออกเฮ็ดงานปกติครับ ออกทำงาน ออกมือละอย่างสองอย่างเลยครับ พอได้ขาปลาทู แม่ก็เหลาอ้อยอยู่ เหลาอ้อยครับ นี่ผู้ใดสนใจเจาะบาดาลก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เนาะพี่น้อง เจาะบาดาล งานเจาะบาดาลรถเจาะบาดาลก็มีครับครบ ในอุตสาหกรรมการทำนา อันนี้ขนส่ง <laughs> ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลในเด้อ มื้อนี้สิได้เฮ็ดก็คือ เปลี่ยนหม้อลมเบรกซื้อมาแล้วครับพรบกับไปต่อมาแล้วพรบ เรียบร้อยเช็คช่วงล่างหม้อลมเบรก เช็คไว้ครับรอลุยงาน ตอนต่อไป อากาศร้อนครับอยู่บ้าน สนใจรถเกี่ยวนะปังผู้ใดสนใจ ติดต่อมาได้ครับไปนอกสถานที่ไปหมดครับ โซนอีสานไปหมดโซนภาคกลางก็ไปถ้ามีคนติดต่อมา <laughs> มีสองคันครับพี่น้องรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ รถลากกับสองคันนี่นะครับถอดลง <laughs> สิได้ไปรีวิวรถไถมึงเนาะ อยู่บ้าน นี่ครับ บรรยากาศอยู่บ้านก็สีเงียบๆแน่ครับ มื้อนี้ก็เพิ่งสิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เจ้าก็บ่ทันได้เล่นกันปานใด หัวจิก้า เครื่อง หก เอช เค หนึ่ง อีซูซุ สองร้อยหกสิบแรง เกียร์มิตซู เกียร์ใหญ่หกเกียร์เดินหน้า อ่า แล้วก็คานหน้า มิตซู เบรกแห่งนะครับ คานหลัง แซด เอ็ม ฮิโน่ ตะเกาหมอล้มเบรกชุดหน้านี่สิเป็นสองชั้นพี่น้อง ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นชั้นเดียว เพราะว่ามันสิบ่ได้ต่อระบบหลาย เปลี่ยนเป็นชั้นเดียว สองชั้นมันแพงน้ำหรอวะ <laughs> เดี๋ยวมีเงินซื้อใหม่กันจังก็สิ สิเปลี่ยนเป็นสองชั้นคือเก่า ไล่ระบบใหม่ สอง สองอันก็เป็นหมื่นหรอไหม สองหม้อไหม อันนี้หม้อละพันกว่าบาทครับ หม้อละพันกว่าบาท ชุดหลังก็โอเคครับ ก็พร้อมลุยครับพี่น้อง พร้อมลุยละ ตัวลูกอะผูมันแล้วครับ ซื้อกระบะไว้แล้ว ผู้ใดสนใจกระบะก็อยู่ในคลิปเด้อพี่น้อง ในคลิปก็มีกระบะ กระบะ กระบะรถสิบล้อขายกัน ผมว่าสิซื้อมาใส่คันนี้แหละ ช่วงนี้นี่หมุนบ่ทันมาได้ <laughs> ขายได้ก็ขายครับ ขายบ่ได้ก็เอาไว้ถ้าใส่ครับ อืม สนใจก็คอมเมนต์สอบถามมาได้ครับ มันก็อยู่บ้านเนาะ เครื่องเจาะบาดาล สนใจโซนอีสานสอบถามได้ครับ ราคามิตรภาพ เช็คเมื่อวานกับเพิ่งออกงานมาครับ นี่เข้าบ้าน ท่านได้ล้างไว้เยอะ นี่คือเข้าบ้าน ลงจอดรถลองซ่อมรถผมนี่แหละ เวลาซ่อมเช็ค ตัวนี้ก็เหลือใส่บางบางข้างล่าง ตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็ใส่คืนจบครับ แล้วบ่มีผู้ยกซอย รอคนมายกซอยกัน <laughs> นี่ครับเรียบร้อย หกแหน่หน่อยครับเงี้ย <laughs> อ่า นี่นะ อ่าเดี๋ยวรถไถรถไถก็ออกลุยงาน เขาก็ลุยต่อซ่อมรถครับบ่เห็นหยังมื้อนี้ซ่อมรถมาแต่ขนส่งแล้วแล้วก็ซ่อมรถนี่ใส่ยางตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถประกอบเข้าได้แล้วครับ สองอย่างสำหรับรถเกี่ยวกับพร้อมลุยครับ อีกคันหนึ่งอ่ะบ่ทันได้เช็คไว้อยู่แต่ก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนี่ก็เกี่ยวนี่ก็ลุยได้เลยครับ ร้อนร้อน อากาศร้อน คันนี้ไว้แต่เข็นน้ำครับ เจาะระบบน้ำ อ่าคันนี้บรรทุกน้ำ คันนี้เป็นแท่นเจาะ นี่ก็ นี่คือเสียมกับพวก เสียมกับพวกไอ้ ท่อเจาะท่อเจาะตัวนี้เสียม นาหา อุปกรณ์ครบชุด พร้อมลุยครับ คลิปนี้ครับประมาณนี้เนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนว เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ก็ สุขสบายดีครับสวัสดีครับ